สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ถนนศูนย์ราชการอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีเขตบริการครอบคลุมเขตการปกครอง สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอพระยืน อำเภอบ้านฝาง มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก คน โดยแบ่งเป็นอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำสำนักงานจำนวน แปดสิบเอ็ด คน และนักเรียนในวัยการศึกษาภาคบังคับ มีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คน การบริหารจัดการภายใต้การนำของดร.อารยันแสงนิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ขับเคลื่อนองค์กรสู่ความเป็นเลิศด้วยรูปแบบองค์กรคุณธรรม วิถีคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข ภายใต้นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สัมฤทธิผลจากการบริหารจัดการ นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม มีสมรรถนะความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ไอ ซี ที Literacy นอกจากนี้ ผู้เรียนยังเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครูได้รับการพัฒนาสู่การเป็นครูมืออาชีพ มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ สามารถออกแบบสร้างสื่อการเรียนรู้ด้วย เอ ไอ Artificial Intelligence เพื่อตอบสนองการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างหลากหลาย ต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และมีสมรรถนะด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เพื่อการสื่อสารในการทำงาน ได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้สินจากหน่วยงานต้นสังกัด มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ โดยได้รับการประเมินวิทยาฐานะ โดยใช้ระบบ Digital Performance Appraisal ส่งผลให้เกิดความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ใช้ในการบริหารจัดการ สามารถออกแบบนวัตกรรมการบริหารให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อตอบโจทย์ของสถานศึกษา อีกทั้งนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษา มีความปลอดภัย โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน สร้างภูมิคุ้มกันให้ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับภัยยาเสพติด ภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ผ่านศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัย ส่งผ่านระบบ โอ บี อี ซี Safety Center และสร้างความสุขให้ผู้เรียนด้วยสุขาดีมีความสุข จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูผู้สอน และการบริหารจัดการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาทุกระดับอย่างครอบคลุม ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียน ศึกษานิเทศ ได้รับการพัฒนาสมรรถนะสู่ความเป็นศึกษานิเทศมืออาชีพ ด้วยรูปแบบหลากหลาย ส่งผลให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ Competency เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรม มุ่งการทำงานเป็นทีม ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการ มีความรู้ ความสามารถในการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล และให้คำแนะนำแก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยความเป็นกัลยาณมิตร เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนให้สูงขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้นำองค์กร ที่มีการบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณธรรม วิถีคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข ส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรเอกชน และได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ อันได้แก่ ผลการประเมิน พี เอ็ม คิว เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คะแนน สี่จุดหกแปด ระดับคุณภาพดีเยี่ยม รางวัล Popular Vote Innovation in Your Heart การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โครงการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแสดงผลงานนิทรรศการ โอ บี อี ซี Fair Share and Learn สองพัน ยี่สิบห้า ผลการติดตาม เอ อาร์ เอส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คะแนนเฉลี่ย สามจุดเจ็ดเจ็ด ระดับคุณภาพดีมาก ผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลการประเมิน ไอ ที เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้คะแนน เก้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง ระดับผ่านดีเยี่ยม